กลายเป็นที่สนใจทันทีเมื่อ ชมพู่ พรพรรณ เกิดปราชญ์มือเซตสาวทีมชาติไทย โพสต์ภาพคู่กับนักวอลเลย์บอลรายหนึ่งก่อนโพสต์ลงในอินสตาแกรมพร้อมข้อความ ยินดีที่ได้รู้จักและดีใจที่ได้พบเพื่อนใหม่ โดยนักตบลูกยางสาวรายนั้นก็คือ ฮันดะ คันซูเรนกันต๊อกต๊อกบอลเร็วของทีมชาติมองโกเลียที่เดินทางมาแข่งขันรายการชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ที่จังหวัดนครราชสีมาประเทศไทย บ้านเราในตอนนี้ ซึ่งนักตบลูกยางสาววัย ยี่สิบหก ปีถือเป็นนักกีฬาอันดับต้นๆของประเทศ มีประสบการณ์ลงเล่นรวมทั้งใช้ชีวิตอยู่ในญี่ปุ่นนานถึง แปด ปีนอกจากนี้ยังเคยเดินทางไปเล่นในลีกฟิลิปปินส์และไต้หวันมาแล้ว รวมทั้งยังเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ให้กับ Under Armour และรับงานถ่ายแบบโฆษณาอีกด้วย พร้อมกันนี้ ฮันดะได้โพสต์ขอบคุณทีมชาติไทย ที่ให้ประสบการณ์อันล้ำค่าแม้ทีมของเธอจะเป็นฝ่ายแพ้ไป ศูนย์ถึงสาม เซตก็ตาม เกมดีๆขอบคุณทีมไทยที่แข็งแกร่ง งานนี้ทำให้มีแฟนๆเข้าไปให้กำลังใจ และชื่นชมเธอเป็นอย่างมาก